สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปลาบู่มิดไนท์จากร้านรุ้งทองจตุจักร ซึ่งปลาบู่สายพันธุ์นี้มีทั้งความสวยงาม น่ารักและความเท่ไปในตัว จากสีโทนดำเข้มๆ และกระโดงสูงๆ คล้ายไดโนเสาร์ dimetrodon จะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาชมกันนี่ ก็ได้มาจากร้านรุ้งทองจตุจักรนะครับ ผมได้มาทั้งหมด2ถุงนะ4ตัว ถุงละ2ตัว ราคาตัวละ300บาท ถือว่าคุ้มมากนะ เพราะว่าผมเห็นนะได้ไซส์ใหญ่มาก ล็อตนี้ จริงๆผมเคยซื้อมาก่อนหน้านี้แล้วรอบหนึ่ง แต่ไซส์มันค่อนข้างเล็กนะเลยไม่ได้รีวิวนะ แต่อันนี้มันว้าวมากไซส์ใหญ่ก็เลยมาถ่ายคลิปรีวิวให้ชม ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะ เพราะว่าแบบขายดีมากนะตัวนี้ น่ารัก นี่2ถุง เดี๋ยวผมแกะใส่ถังก่อนแล้วก็เอาใส่ให้ชม ก็ผมแนะนำนะเวลาร้านรุ้งทองเขาโพสต์มีปลาใหม่เข้าให้รีบทักไปจองเลยนะ ไม่งั้นส่วนใหญ่จะหมดเร็วมาก ปลาสวยๆอะไรที่แบบคนชอบอ่ะ นี่มาดูกัน เป็นไงบ้าง เทลงเรียบร้อย นี่ สีก็ซีดๆธรรมดานะปลาใหม่มันยังปรับตัวไม่ได้ต้องให้เวลาเขาหน่อย ลงตู้ก่อน ถึงจะสีจะเริ่มมาโอเค ตอนนี้ผมตักใส่โหลให้ชม จะดูง่ายๆก็วัดไซส์ด้วย วัดขนาดตัว ดูไซส์ใหญ่มากนะ นี่ ดูจากคร่าวๆประมาณ 3-4 เซนได้ ดูแบบแทบจะโตเต็มวัยนะ โตเต็มวัยของสายพันธุ์นี้ก็ประมาณ 4 เซน ตัวใหญ่มากนะ ปกติล็อตก่อนที่ผมได้มาตัวจิ๋วมากนะ ประมาณ 2-3 เซนนึง 2 เซนนึงมั้ง ตัวเล็กนิดเดียว นี่ดูตัวนี้ โห เหมือนรู้งานนะ ขึ้นโชว์ด้วย ตั้งกระโดงโชว์ แกเห็นไหม ตัวนี้มันได้ฉายาว่า dimetrodon เพราะว่ากระโดงเขาอะตรงครีบเขามันเป็นสูงๆ โค้งๆ คล้ายๆกับไดโนเสาร์ dimetrodon นะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ดูน่ารักมากนะ เป็นโทนเข้มๆ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวบอสผมมาปรับสภาพน้ำนะ ผมจะค่อยๆหยดน้ำนะ ดูดจากสายออกซิเจน ดูดในตู้แล้วก็ค่อยๆหยดไปทีละหยดทีละหยด เป็นการปรับสภาพน้ำแบบค่อยๆปรับนะ ปรับทั้งอุณหภูมิทั้งค่าพารามิเตอร์น้ำต่างๆ ทั้งแบบ pH KH TDS อะไรพวกเนี้ย เพื่อกันปลาน็อกน้ำนะฮะ ปกติถ้าเกิดมีเวลาว่างผมก็จะใช้วิธีนี้แหละ หยดน้ำทีละหยด แต่ถ้าเกิดวันไหนผมรีบๆผมก็แค่เอาถุงแช่น้ำแล้วก็ปล่อยเลย ต้องดูสภาพปลาอีกที ถ้าปลาแข็งแรงปล่อยเลยก็ได้ ก็เดี๋ยวทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมง โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมมาปล่อยปลาให้ชม ปึ๊บ ไปแล้ว 4 ตัว นี่มาชมกันใกล้ๆ นี่ครับเพิ่งลงก็โดนต้อนรับเรียบร้อยเห็นไหม เป็นธรรมดาของปลาใหม่นะปลาใหม่มันยังไม่รู้ว่าเป็นถิ่นใครเป็นถิ่นใครมันจะโดน เจ้าถิ่นไล่ โดน stiphodon ไล่คิดเอากัน นี่ดู ก็ยังซีดๆอยู่เหมือนกันตอนนี้ธรรมดานะเพิ่งลง อีกสักวันสองวันมันน่าจะเข้มขึ้นนะสีดำๆให้ชมกัน ดูความน่ารัก ก็ผมลงตู้เลยนะตู้ที่เป็นตู้24 นิ้ว แล้วแต่ความสะดวกอะบางคนก็อาจจะอยากพักปลาก่อนก็ได้นะ อันนี้ผมดูสภาพแล้วก็แข็งแรงปกติดีก็เลยใส่ได้เลย นี่มาดูวันที่2นี่สีเข้มขึ้นแล้วสีดำ นี่ ตัวนี้เห็นไหมถึงได้ชื่อว่าปลาบู่มิดไนท์นะฉายาของเขามิดไนท์คือปลาบู่เที่ยงคืนแบบมืดๆเนี่ยดำๆสายเท่ๆ ใครชอบปลาบู่สายเท่ๆนะดำๆเนี่ยแบบสวยมาก มันมีทั้งความเท่ทั้งความน่ารักอะดู น่ารักมากหน้าตา ส่วนชื่อวิทยาศาสตร์ก็คือ lentipes dimetrodon ก็เหมือนที่ผมบอกอะ dimetrodon มาจากไดโนเสาร์ ที่มันมีครีบสูงๆกระโดงสูงๆอะ ตัวนี้มันคล้ายเองเขาเลยมาตั้งชื่อ เวลาเขากางครีบอะ ชื่อแบบเท่มากเลยตัวนี้ แบบชื่อทั้งเท่แล้วก็หน้าตาน่ารักให้ดูดิตาแบบตาแป๋วกลมๆมีลายที่หัว ส่วนขอบครีบอะไรพวกนี้มีขาวๆนะ ให้ดู ซึ่งในสาย lentipes ส่วนใหญ่ ชอบว่ายกลางน้ำเลยนะไม่ใช่แบบอยู่ที่พื้นตลอดเวลา พวกนี้ชอบว่ายขึ้นลงมาแบบขออาหาร โดยเฉพาะสายพันธุ์เนี่ย dimetrodon เนี่ยเชื่องคนมากนะ เวลาให้อาหารมันชอบมากินเลยบนผิวน้ำอ่ะ บางคนจะชอบว่าตัวนี้เป็นแบบเลี้ยงเป็นแทนเป็นปลากลางน้ำได้เลยนะ มันชอบว่ายน้ำไง ปลาบูส่วนใหญ่จะชอบอยู่ที่พื้น เนื่องจากว่าในตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยในธรรมชาติมันอยู่ที่น้ำแรงๆมากแล้วตะไคร่ไม่ค่อยมีแสง มันเลยต้องทวนน้ำว่ายน้ำตลอดเวลา ตัวนี้กินตะไคร่ได้นิดหน่อยนะ แต่ว่ากินอาหารสดเป็นหลัก พวกหนอนแดงอะไรพวกนี้ ถ้าเขาหิวๆเขากินได้เหมือนกันแหละตะไคร่อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมจะมาให้อาหารโชว์ให้ดูเป็นหนอนแดงนะ ดูว่าเขาจะกินไหม น่าจะกินแหละพวกนี้มันกินเก่งมันตะกะ นี่มันเริ่มมาตอนๆแล้วมากินแล้วนะไอตัวนั้น นี่มาดูที่พื้นบ้างนี่ ฝั่งพื้นก็ stiphodon ครองพื้นที่พื้นไว้นะกับพวกผีเสื้อก็มีปลาแพะ ชอบกันใหญ่กินหนอนแดง ส่วนใหญ่การให้อาหารผมก็จะให้ช่วงเช้าผมจะให้เป็นอาหารเม็ดฮิคาริเม็ดจมนะ ส่วนช่วงเย็นๆค่ำๆกลับจากทำงานก็จะมาให้หนอนแดงอย่างนี้ เป็นการแบบให้อาหารหลากหลาย ดู เด็กๆก็ชอบ กินได้หมดนะอาหารเม็ดก็ชอบพวกเนี้ยทั้งปลา บู่ปลาผีเสื้อปลาแพะกินหมดหมดอาหารเม็ดอะ สวยตัวนี้มันไม่น่ากินนะผมไม่เคยเห็นตั้งแต่เคยเลี้ยงมาไม่เคยเห็นมันกินอาหารเม็ดเลยพวก lentipes อะ กินแต่อาหารสดแล้วก็มีไถตะไคร่นิดหน่อย นี่เดี๋ยวดูนะมันกินนี่มันกินอยู่เนี่ย พูดดีขนาดตอนมันกินมันก็ยังไม่ยอมลงที่พื้นนะมันก็ว่ายน้ำกินไปเรื่อยๆพวกนี้มันชอบว่ายอยู่กลางน้ำ ถ้าเกิดซื้อแบบสัก10ตัวเป็นฝูงนะเป็นปลากลางน้ำแทนได้เลย ดู มันก็ว่ายไปเรื่อยตากลมแบบน่ารักมากตัวนี้ ให้ดูฝั่งพื้นน้ำฝั่งพื้นกินกันเกือบหมดแล้วปลาแพะก็อ้วนแล้วดู stiphodon ก็อ้วน stiphodon นี่กินเก่งทั้งตะไคร่ทั้งหนอนแดงกินทุกอย่างเลย ตู้นี้ผมอุณหภูมิก็ประมาณ26-27นะผมใช้พัดลมเป่าผิวน้ำ พวกนี้ชอบน้ำเย็นแล้วนะเป็นธรรมดา แล้วก็จากที่ทดลองเลี้ยงมาวันหนึ่งในตัวนี้นะก็ตู้เนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นหัวหน้าแก๊งมั้งคอยไล่ตัวอื่นน่าเป็นตัวนี้มั้งตัวสีเข้มๆดำๆเนี่ย คือมันจะพวกนี้มันจะชอบหาหัวหน้าไงมันจะไล่ตัวอื่น ไล่แบบมันแสดงอาณาเขตอะไรพวกนี้แหละ ส่วนตัวไหนที่มันโดนไล่มันก็จะสีซีดๆนิดนึง อย่างเช่นตัวเนี้ยน่าจะซีดๆนิดนึงใช่ น่าจะเคยโดนไล่ ถ้าปลาโดนไล่มากๆมันจะเครียดมันก็จะสีซีดแหละแต่ถ้าใครอารมณ์ดีเป็นจ่าฝูงก็จะเข้มๆหน่อยเนี่ยนี่มันก็ไล่ว่ายหาหนอนแดง ตามผิวน้ำถือว่าน่ารักมากตัวนี้เป็นแบบน่าสะสมนะน่าเก็บสาย lentipes ที่น่ารักตัวหนึ่งเลยหน้าตาน่ารักแล้วก็เข้มๆเท่ๆโอ้ไปในตัวเดียวกัน โอเคครับสำหรับรีวิวก็น่าจะประมาณนี้แล้วกัน ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามชมด้วยนะครับสวัสดีก่อนนะครับสวัสดีครับ